สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องเค้กแทรกเตอร์หนังทีบุรีรัมย์นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้มานะคะ มาเจอกับน้องเกดนะคะ ในช่อง เคเอสแทรกเตอร์ นะ น้องเกด เคเอสแทรกเตอร์ วันนี้น้องเกดพามาดูรถรุ่นไหนดีคะ วันนี้นะคะ มาดู New Holland
TT ค่ะ นิวฮอลแลนด์ TT ค่ะ
ค่ะ New Holland รุ่น TT 3.50 นะคะ คันนี้นะคะ เก็บงานเก็บสีเช็คไฟเช็ครั่วซึมเรียบร้อยนะคะ ได้อะไรคะยางใหม่ใช่ไหมคะ
ยางหน้าใหม่ค่ะ
ยางหน้าใหม่นะล้อดำเวทแดงสวยๆเลยค่ะ รถแรงๆ เก็บงานเก็บสีเช็คไฟเช็ครั่วซึมนะคะ คันนี้นะคะ คันนี้ปีเท่าไหร่คะ
ฮะ
คันนี้ปีอะไรคะน้องเกด
ปี2563ค่ะ
ค่ะคันนี้นะคะจดทะเบียนปี
2563
2563 นะคะ ได้เวทแดงล้อดำทั้งหน้าและหลังนะคะก็ได้ยางหน้าใหม่นะคะ อุปกรณ์ใบดันผานหลังพร้อมราคา 499,000 บาทนะคะ
แม่ระวังหมา
499,000 บาทนะคะ
มีหมา
นะอุปกรณ์ได้กี่ชิ้นคะ2ชิ้นนะคะ ใบดันผานหลังนะคะ ลูกค้าสนใจโทรติดต่อได้ที่เบอร์ไหนคะน้องเกดขา
0892832911 ค่ะ
ค่ะ เบอร์ไหนอีกคะ
0611146755
ค่ะ 0611146755 แล้วก็ 0892832911 นะคะ
แม่หมา
หรือลูกค้านะคะสะดวกที่จะเดินทางมาดูรถนะที่ร้าน KS Tractor อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ได้นะคะ
มันเห่าหนูเมื่อกี้ เฮ้ย ตามมือกบ ตามมือกบ
เข้ามาดูกันได้เดินทางมาดูกันได้นะคะถนนเส้นสาย24นะคะ
ตามมือกบ
หาง่ายๆเลยร้านเราตั้งอยู่ติดกับถนนเลยจ้ะนะคะ
แม่ตามมือกบ เฮ้ย
ลูกค้าสะดวกมาดูนะคะ
แก้ว
สามารถมาดูได้นะคะ พร้อมนะคะพร้อมส่งฟรี 300 กิโลนะคะพร้อมส่งฟรี300 กิโลนะคะ
เฮ้ยช้อนกินข้าวสองเลยเหรอ ฮะ มันติ้น
รถเก็บงานสวยๆอย่างหน้าใหม่เอาใช้งานกันแบบจุกๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้า นะรถพร้อมใช้งานค่ะ รถพร้อมใช้งานนะคะ ส่งฟรี300กิโลค่ะ ราคา
ส่งฟรีค่ะ
499,000 บาทที่ 3.50 New Holland นะคะคันต่อมาจ้ะคันต่อมามาดูคันนี้คันนี้ใหญ่ใหญ่กว่าเดิมอีกนะคะ ที่ 4.75 นะคะ อันนี้ได้ยางใหม่ไหมคะน้องเกด
ได้ค่ะ
ยางใหม่ล้อดำเบรกแดงเหมือนกันค่ะยางใหม่เหมือนกันนะคะ เป็นรถที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ รุ่นแรงขึ้นกว่าเดิมนะคะ หน้าหลังนะคะ
อันนั้นนะคะจะมีขนส่วนนี้ไม่มีขนค่ะเพราะตัดออกหมดแล้ว
อันนี้ยางหลังเดิมนะคะ ยางหน้าใหม่ นะคะอุปกรณ์เช่นกันค่ะ ใบดันผานหลังนะคะ ใบดันผานหลัง ลูกค้านะคะ
ไปด้านหน้า
หลังช่วงนี้แล้วฝนตกแล้วนะคะ ก็หารถมองหารถไถนานะคะทำงานทำไร่ทำสวนนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้จ้ะนะคะ 0892832911 หรือ 7061114675 นะคะ สามารถติดตามได้นะคะ ช่อง YouTube ของน้องเกดนะคะ น้องเกดเคแทรกเตอร์คนนี้แหละค่ะตัวเล็กๆนี่นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องหน่อยวันนี้เอามาช่วยขายนะคะ ขายรถช่วงปิดเทอมใช่ค่ะนะคะอันนี้ก็ได้ยางใหม่เหมือนกันค่ะยางใหม่เก็บงานเก็บสีเช็คไฟเช็ครั่วซึมให้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ มาคันต่อไปค่ะ คันไม่ได้ใหญ่นะคะคันนี้มันก็ใหญ่
ลูกค้านะคะที่สนใจนะคะโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ อุปกรณ์ใบดันผานหลัง
อันยาง
อันนี้ก็ให้ดูรอบตัวรถเนาะนะคะ
หลังนะคะเป็นยางเก่า
เวทแดงสวยเลยนะคะเนี่ยล้อดำเวทแดง
มองไม่เห็นหรอก
นะคะ เครื่องเดิมนะคะ ทั้งสองคันเลย เครื่องเดิมๆแต่ว่าเราเก็บเช็คไฟเช็ค รั่วซึมให้นะคะ เก็บสีเก็บงานให้เรียบร้อยให้ดูสวยๆนะคะ ให้ดูสวยๆพร้อมใช้นะคะ คันต่อมาค่ะคันต่อมา ก็นิวฮอลแลนด์เช่นกันค่ะวันนี้เรา3 คันรวดเลยนะคะนิวฮอลแลนด์คันนี้
สอง ใส่
เครื่องเดิมนะคะเครื่องเดิมเก็บสีบางส่วนเท่านั้นเองนะเก็บสีช่วงใบดันนะคะคันใบดันคันล่างของใบดันนะคะ
กันใน นาน
ช่วงนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ล้อเดิมยางเดิมนะคะ แต่ยางสภาพดีมากนะคะยางสภาพดีมาก ลืมบอกราคารถของราคารถคันนี้เอาคันนี้ไปก่อนนะ ที่ 3.50 ปี 63 เช่นกันค่ะคันนี้นะคะ แต่ว่าเป็นยางเดิมนะคะยางเดิมนะคะ ปี 63 เช่นกันค่ะยางเดิม อุปกรณ์ใบดันผาหลังเช่นกันค่ะรถนะคะ
ที่ 3.50 นะคะ
ค่ะ เป็นรถเดิมๆเครื่องเดิมค่ะนะคะ เครื่องเดิมเก็บสีแค่ช่วงนี้นะคะ
เหมือนกับคันนั้นเลยจ้า
ช่วงล่างเก็บสีแค่ช่วงล่างให้นะคะ ทุกอย่างยังเดิมนะคะยางเดิมนะคะ แต่ยางสภาพดีมากค่ะลูกค้านะคะ ราคาเช่นกันค่ะ ราคาเช่นกันราคาเท่ากับคันเมื่อกี้นะคะ 449,000 บาท เป็นรถเดิมๆเครื่องเดิมค่ะนะคะ เพียงเราเช็คไฟเช็ครั่วซึมเก็บสีอะไรให้เรียบร้อยเท่านั้นเอง แต่ว่าเครื่องรถยังเดิมๆนะคะ พร้อมส่งฟรี 300 กิโลค่ะ
เนี่ยไกล
ลูกค้าพร้อมส่งฟรี 300 กิโลนะคะ คันนี้นะคะที่ลูกค้าเมื่อกี้ลืมบอกราคาไปนะคะ TT 4.75 นะคะคันนี้ ราคา 500,000 นะ 559,000 บาทนะคะ
ใจ
เป็นรถใหญ่ไว้ใช้งานนะคะ
ใจ
งานดันงานไถนะคะ
โอ้
ลูกค้าพร้อมนะคะ
โห
สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้หรือมาดูได้นะคะ ที่ร้าน KS Tractor อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์สวยๆกันทั้งนั้นเลยพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าที่มองหาอยู่นะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ หารถรุ่นไหนดู ยี่ห้อไหนนะคะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ค่ะร้าน KS Tractor อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ นี่คือนะ ถนนสาย 24นะคะตรงข้ามกับเทศบาลอำเภอหนองกี่นะคะจังหวัดบุรีรัมย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ใครกำลังถามหานะคะก็โทรไปได้ค่ะ
ช่อง KS Tractor นะคะ น้องเกต KS Tractor นะคะ ฝากกดติดตามให้น้องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกันเนาะน้องเกต KS Tractor ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ